ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ combo Advanced Yasuo นะครับ โดยไอ้ skill Advanced ของ Yasuo นะครับ ต้องพึ่งเลเวลครับ
A sword's poor company for a long
item เยอะมากเลยนะครับ ก็ไม่ได้เยอะขนาดนะครับ ประมาณ สองชิ้นอย่างเงี้ยครับ combo ที่ผมจะทำก็เรียกว่า Air Blade นะครับ แบบนี้นะครับ
This story is not yet finished.
โดย trick ของมันก็คือเราต้องตีเร็วประมาณ หนึ่งจุดสามศูนย์ ขึ้นไปนะครับ มันถึงจะทำติด ส่วนต่อมาก็คือการปล่อยลมออกไปนะครับ ปล่อยลมก็คือแบบนี้ครับ
Justice. That's a pretty word.
ตอนแรกเราเก็บ stack มาก่อน แล้วก็ปล่อยลมออกไปแบบนี้ ถ้าจะทำก็คือต้องปล่อยลมประมาณนี้ครับ ระยะกลางหรือว่าเกือบเกือบขอบนี่เลยครับ ปล่อยไป
My honor left a long time ago.
ปล่อยไปแบบนี้นะครับ แล้วก็หาอะไรก็ได้ครับ เป็น creep หรือว่าเป็นศัตรูอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับ กด อี คิว แบบนี้นะครับ แบบ
Never could stay in one place.
เดี๋ยวผมทำให้ดูอี กรอบ กด อี คิว ระหว่างที่ศัตรูลอยนะครับ แบบนี้ มันจะติดแบบนั้นนะครับ จะเป็นแอนิเมชันแบบหมุนอยู่บนอากาศนะครับ แล้วลงมา
Dying's the easy
เราก็จะแทงอีกรอบเดียวจะได้ stack ลมนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนึง คือปล่อยลมไปก่อนนะครับ อี คิว กด อาร์ อะไรอย่างเงี้ย
I will not forget who I am.
หรือว่าจะปล่อยลมอย่างนี้แล้วก็สไลด์ได้เลยนะครับ กับตัวที่ลอยนะครับ ถ้าแบบเซียนแล้วนะครับ ต่อมาก็คือ อี คิว Fat ครับ
Kill me? You can try.
เทคนิคก็คือจะเหมือนเมื่อกี้เลยครับ ก็คือกด อี คิว ให้มันเป็น Animation นะครับ แต่เราต้องเก็บลมมาด้วยนะ ให้ศัตรูลอยอย่างนี้นะครับ
I will follow this path until the end.
พอเราเก็บลมมาเสร็จปุ๊บอย่างนี้นะครับ กด อี คิว Fat อย่างนี้ครับ เอาใหม่ กด อี คิว Fat อันนี้ไม่ติดนะครับ นี่คือตัวอย่างไม่ติดนะ เอาใหม่
Honor is in the heart, not the name.
อี คิว Fat นี่ใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ อี คิว Fat นี่ครับ อี คิว Flat อย่างนี้ครับ เอาไว้ใช้สำหรับการเอาเพย์นะครับ ต่อมา step สุดท้ายแล้วครับ
Follow the wind
ที่ผมรู้นะ
and watch your back.
ก็คือ อี คิว Flat อี คิว แล้วก็ขึ้นนะครับ เอาใหม่ เมื่อกี้ไม่ติด E ขอโทษครับ
The sword is poor company for a
อี คิว Flat อี คิว ขึ้นอย่างนี้ครับ มันก็คือการเอาสองท่านี้มารวมกันนะครับ เอ่อ Air Blade กับ อี คิว Flat รวมกันนะครับ Air Blade อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็คือ อี คิว Flat อย่างนี้ รวมกันนะครับ แบบนี้ครับ
Just looking for a road home.
เอาใหม่ เอาใหม่ ทำ Keyblade นะครับตอนนี้ เฮ้ย นี่ไม่ใช่ วิธีทำ Keyblade นะครับ
The road to ruin.
อี คิว Flat อี คิว ขึ้น ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ Combo Advanced ของ Yasuo นะครับ ส่วนใครมีเทคนิคอื่นหรือว่าอะไรอย่างอื่นนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมรู้แค่นี้ครับ ถ้าชอบก็กด Like กด sub ด้วยนะครับ